กราบนมัสการพระคุณเจ้า และสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน พวกเราตัวแทนกลุ่ม VR ไซทองทีม จากโรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง สังกัดสพป.สระแก้วเขต 1วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง รู้คุณค่า รู้รักเวลา พัฒนาอาชีพ ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสวรสสุขสะอาด เป็นประธานกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลลิดาบุญยืน เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไทยศรีเสริม เป็นสมาชิกกลุ่มครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิยดาน้อยเจริญ เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุนันท์ แก่นการ เป็นสมาชิกกลุ่มค่ะ
ที่มาและความสำคัญ กลุ่ม VR ไซทองทีมได้จัดตั้งสำรวจ ภายในโรงเรียน พบว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ติดสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียล การฟังเพลง การเล่นเกมออนไลน์อยู่ในห้องเรียน ซึ่งอาจจะทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งทางตรงและทางอ้อมได้ค่ะ ดังนั้นกลุ่ม VR ไซทองทีม ได้รวมกลุ่มกัน คิดวิธีแก้ปัญหา โดยสร้างระเบียบวินัย และคิดค้นทักษะวิชาทักษะอาชีพ เพื่อลดการใช้หน้าจอโทรศัพท์ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อเสริมสร้างการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 2. เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกและระเบียบวินัย 3. เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ 4. เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. เพื่อเสริมสร้างรายได้ค่ะ
ค่ะ ในด้านการศึกษาวิเคราะห์นะคะ ประชากรเป้าหมายได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ของโรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง สพป.สระแก้วเขต 1 ในช่วงภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 144 คนค่ะ ด้านระยะเวลาและสถานที่ดำเนินงานนะคะ ช่วงภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ถึง 1 มกราคม 2567 ณ โรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง ตำบลพระเพลิง อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วค่ะ
ค่ะ ทางแก้หรือวิธีการดำเนินโครงงานนะคะ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมการและการวางแผน พวกเราได้มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นเพื่อศึกษาปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ปฏิบัติตามแผน พวกเราได้ลงมือปฏิบัติตามแผนตาม 3 ช 3 ก และมีการเชิญชวนให้น้องๆ มีการเก็บโทรศัพท์ลงกล่องเพื่อลดการเล่นโซเชียลระหว่างวันค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ชั้นประเมินผลดำเนินการประชุมคณะกรรมการ ภายในกลุ่มเพื่อทบทวนการทำงานและปรับปรุงผังมโนทัศน์ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ทบทวนและปรับปรุง ลงมือปรับปรุงและสรุปผลส่งครูประจำชั้นอย่างสม่ำเสมอค่ะ
กิจกรรมเด่นของพวกผมคือ 3 ก 3 ช ดังนี้ครับ
กิจกรรมที่ 1 เมื่อยนักพักไว้ก่อน ชชักชวน ชักชวนให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เก็บโทรศัพท์ลงกล่อง เพื่อลดการใช้โทรศัพท์ระหว่างวันค่ะ
กิจกรรมที่ 2 ออนซอนกิจกรรม ชชี้นำ เชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนมาทำธนาคารเห็ดเพื่อสร้างรายได้ค่ะ
กิจกรรมที่ 3 ร่วมทำร่วมชมนะคะ ชอชื่นชอบชื่นชมค่ะ เป็นการร่วมแรงร่วมใจน้องๆ และพี่ๆมัธยมทำการแปรรูปอาหาร เช่น กล้วยฉาบและการทำน้ำสมุนไพรค่ะ หลักธรรมและคำสอนในหลวงนะคะ 1. หลักธรรมได้แก่อิทธิบาท 4 2. คำสอนของในหลวงนะคะ ได้แก่ความเพียร ความพอดี ความรู้ตน และการเป็นผู้อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ การพูดจริงทำจริง การเป็นผู้รับและผู้ให้ และความซื่อสัตย์ งบประมาณและแหล่งที่มานะคะ กิจกรรมที่ 1 ได้แก่ เมื่อยนักพักไว้ก่อน กิจกรรมที่ 2 ได้แก่ ออนซอนกิจกรรม กิจกรรมที่ 3 ได้แก่ ร่วมทำร่วมชมค่ะ
ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการโครงงาน ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่ไทรทอง รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สังเกตได้จากกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ